โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่คำนามนะลูกคำนามหนึ่งคำนามจะแบ่งออกเป็นห้าชนิดเหมือนกันคำนามจะเป็นการใช้เรียกชื่อ ใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของ ฟังนะคำนามคือการใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของ แบ่งออกเป็นห้าชนิด ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนี่ก็สมมติว่าอ้าว คนชัยวัฒน์สืบปุอย่างเงี้ยใช้เป็นคำนาม ก้องภพชื่อตัวเองเงี้ยชื่อที่เป็นชื่อเราชื่อเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็ใช่ใช้เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นคำนาม สมมติถ้าสัตว์อ้าวหมูหมากาไก่อย่างเงี้ยก็ใช้เป็นคำนาม สิ่งของโต๊ะเก้าอี้ไมโครโฟนคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อย่างนี้ใช้เป็นคำนาม ทีนี้คำนามแบ่งออกเป็นห้าชนิด แบ่งออกเป็นห้าชนิดก็คือหนึ่ง สามัญนาม สามัญนามก็คือคำนามที่ใช้เรียกที่ใช้เรียกชื่อโดยทั่วไป เช่น คน นก ม้า เรือ รถ สามัญนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อโดยทั่วไป เช่น คน รถ ม้า หรือรถ เรือ ส่วนสอง วิสามัญนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะ ต่างกันนะ ฟังดีๆนะ อันแรกสามัญนามใช้เรียกชื่อโดยทั่วไป วิสามัญนามใช้เรียกชื่อเฉพาะ เช่น กรุงเทพ โรงพยาบาลศิริราช สมศักดิ์ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้เรียกเฉพาะ อย่างโรงเรียนเราเนี่ย อย่างโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี อนุบาลประชารัฐสามัคคีนี่คือเรียกชื่อเฉพาะนะ มีโรงเรียนอื่นไหมอนุบาลประชารัฐสามัคคี มี มีสิบโรงเรียนอย่างนี้มีไหม ไม่มี มีโรงเรียนเดียว เพราะนั้นเขาเรียกว่าใช้เฉพาะ เฉพาะโรงเรียนเราเท่านั้น ทีนี้สาม สมุหนาม สมุหนาม สมุหนามคือคำที่ใช้เป็นชื่อหมวด หมู่กองคณะ เพื่อให้รวมเป็นหมวดหมู่กองคณะหรือรวมกันเยอะๆอ่ะตั้งแต่สองสามคนขึ้นไป เขาเรียกว่าใช้เป็นชื่อหมวดหมู่กอง ใช้เป็นชื่อบริษัทหน่วยงานอย่างเงี้ย อย่างโรงเรียนอย่างเงี้ย อย่างโรงเรียนเราอ่ะอย่างเงี้ย ใช้เป็นสมุหนาม ใช้เป็นรวมรวมหมู่กองขึ้นเยอะขึ้นอ่ะ เขาเรียกว่าคำนามที่เยอะขึ้นมากกว่าสองคน สองสามคนขึ้นไป เหมือนกองลูกเสือเธออย่างเงี้ย เวลากองลูกเสือใช้จะมีชื่อใช่ไหมคะ เวลาเราอยู่กองลูกเสือเรียนลูกเสือ เวลาเราเข้าค่ายอย่างนี้จะมีชื่อหมู่ชื่อกองขึ้น อย่างโรงเรียนอย่างอย่างมันห้องเราห้าทับสาม ปห้าทับสามอย่างเงี้ย ปห้าทับหนึ่ง ปห้าทับสอง ปห้าทับสาม ไล่กันไป ทีนี้ สามแล้วนะ ไปที่หนึ่งจุดสี่ลักษณะนาม ลักษณะนามคือคำที่ใช้บอกลักษณะของนาม ลักษณะนามคือคำที่ใช้บอกลักษณะของนามเพื่อให้เพื่อให้รู้สัดส่วนรูปพรรณสันฐาน เพื่อให้รู้รูป หรือรู้รู้สัดส่วนรูปพรรณสันฐานของคำนามนั้นจะเป็นกิ่งขอนปากฉบับ หรือจะเป็นพระองค์บานวง ปืนเรา อย่างเงี้ย ต้นไม้ต้นไม้มีกิ่งกี่กิ่งอย่างเงี้ยที่ใช้บอกลักษณะของนามเพื่อให้บอกรูป สัดส่วนรูปพรรณสันฐานนั่นเอง มันก็ บอกว่าลักษณะนักเรียนอะสูงเท่าไหร่ตัวเล็กตัวอ้วนอย่างเงี้ย มันจะบอกอะไรอะไตเติ้ลไตเติ้ลเป็นคนตัวเล็กเงี้ยบอกลักษณะนามลักษณะของไตเติ้ลบอกลักษณะของไตเติ้ลบอกลักษณะของบ้านบอกลักษณะของรถบอกลักษณะของต้นไม้อะไรที่การที่เป็นการบอกลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะนาม อาการอาการนาม หรือคือคำนามที่เกิดจากคำกริยา เขาบอกว่าเกิดจากคำกริยาหรือคำวิเศษ
แม่กด แม่กล และแม่กกนะคะ อ่า ค่ะ นะคะมาตราตัวสะกดนะคะมีแปดมาตราเราจะแบ่งออกเป็นสอง ส่วนก็คือ สะกดตรงตามมาตรา และสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะเอาเรามาดูกัน สะกดตรงตามมาตรามีอยู่สี่แม่นะคะ แม่ที่หนึ่งแม่อะไรคะสีแดงแม่อะไรเอ่ย
แม่กลมค่ะ
ค่ะสีม่วงแม่อะไรคะ
แม่กลมค่ะ
ค่ะและสีฟ้าสีฟ้าแม่อะไรลูก
แม่เกยค่ะ
และสุดท้ายแม่อะไรคะ
แม่โกค่ะ
ค่ะแม่เกิลนะคะอ่ะ มีอยู่สี่แม่นะคะ และตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราอ่ะไม่ตรงมาตราสีเหลืองแม่อะไรนะ
แม่กบค่ะ
แม่โกกสีชมพูแม่อะไรคะ
แม่กุดค่ะ
แม่อ่าต่อไปสีเทาแม่อะไรคะ
แม่โกนค่ะ
สุดท้ายแม่อะไรลูก
แม่กบ
แม่โกกอ่านะคะ ต่อไป มาตราแม่กอกาทำไมถึงไม่เรียกว่าเป็นตัวสะกดเพราะมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะลูกเป็นคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดอยู่ด้วยนะคะจะอ่านออกเสียงเป็นสระเช่นคำว่าหู หออูหู พยัญชนะและสระไม่มีตัวสะกดนะคะคำว่าตา คำว่าขา คำว่า ลานะคะ คำว่าเสือคำว่าโต๊ะคำว่าตู้ นะคะคำเหล่านี้มีตัวสะกดไหมลูก
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะมีแค่พยัญชนะต้นกับสระนะคะ อ่า ทีนี้วันนี้เราจะเรียนแค่มาตราที่ตรงมาตราคือมีสะกด มีตัวสะกดเพียงตัว เดียวนะคะอ่ามีตัวสะกดเพียงตัวเดียว เราเริ่มจากมาตราแม่กง มาตราแม่กงนะคะมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ
เก่งมากค่ะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวและก็ออกเสียงงองูสะกดนะคะ ตัวอย่างอ่าเราไปดูตัวอย่างสิลูกอ่าภาพแรกเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรลูก
เห็นรังผึ้ง
เห็นรังผึ้งอ่ะคำว่ารังผึ้งนะรออะงอรังหออึ งอ ผึงโทไม้โท
ไม้
ผึ้งอ่ะรังผึ้งใช่ไหมคะ รังผึ้งสะกดด้วยตัวอะไรลูกตัวสะกดคือตัวอะไรคะ
งองูค่ะ
งองูเห็นคำที่ขีดเส้นใต้ไหมตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวสะกดนะคะงองู ต่อไปนะคะภาพที่สอง ภาพที่สองภาพอะไรเอ่ย
แตงกวา
แตงกวา เด็กๆรู้จักแตงกวาแล้วนะคะคำว่าแตงกวา คำว่าแตงเฉยๆก่อนเนาะดูคำว่าแตงแตงสะกดด้วยอะไรลูก งองูคำว่ากวามีตัวสะกดไหมกวอากวามีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีมีแค่ตัวคำแรกนะคะคือคำว่าแตงกวานะคำว่าแตงนะมีตัวงองูสะกดอ่ะภาพที่อยู่ริมด้านนี้ ภาพอะไรเอ่ย ที่บ้านของเรามีมุ้งอ่ะมุ้ง มุ้งงอสะกดสะกดให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ อ่าเก่งมากค่ะมออุงอมุงไม่โทมุ้งนะคะ อ่าดูภาพต่อไปซิอ่า ภาพแรกภาพอะไรเอ่ยบินได้
แมลงปอ
แมลงปอ แมลงปอ อ่าตัวสะกดคือตัวอะไรคะแมลงปอ งองู งองูเป็นตัวสะกดนะคะ
เหมือนเดิมประกอบทั้งคำนามสรรพนามกริยา ได้แก่ใกล้ไกลห่างชิดใต้เหนือบนล่างเนี่ยเขาเรียกว่าบอกสถานวิเศษเขาเรียกว่าใช้คำว่าสถานวิเศษที่มันอยู่ในคำวิเศษ
นะคะ พยางค์และคำ จะอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองของเรานะคะ จดลงไปในสมุดเลย พยางค์และคำ อันดับแรกมารู้เรื่องพยางค์ก่อนนะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่ง หรือหลายครั้ง อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ นะคะ อันนี้คือพยางค์ จดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะลงให้ทีหลัง เอาคร่าวๆไปก่อน อ่า ตัวอย่างนะคะ คำสั้นๆก็คือ หนึ่งพยางค์ เดิน กิน เล่น อ่ะ มีอะไรอีกลูก นั่ง นอน เขียน อ่าน อ่า พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมานะคะ เสียงที่เปล่งออกมา ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็เรียกเป็นพยางค์ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็เรียกว่าเป็นพยางค์นะคะ อันนี้คือหนึ่งพยางค์ อ่ะ ต่อไปสองพยางค์ ขนม ครอบครัว อาชีพ ตัวอย่างสามพยางค์ ขนมเค้ก ตุ๊กตา ผลไม้ อ่ะ อันนี้คือพยางค์นะคะ ทันไหม ทันไหมเอ่ย อ่ะ ที่หน้านี้ให้ ลูกดูอยู่ใช่ไหม คือเสียงที่เปล่งออกมานะคะ ครั้งหนึ่งหนึ่งหรือหลายครั้งก็ได้ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ จะเรียกว่าพยางค์ เอาให้เข้าใจก่อนเนาะ เอาตรงนี้ให้เข้าใจก่อน